สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้นะคะ พี่ออมก็ได้รับ request มาให้ reaction ตัวอย่างหนัง ที่ชื่อว่า Valerian and the City of Thousand Planets นะคะ คนที่ request มาก็คือคุณ The Third นะคะ คุณกันตินัน แล้วก็แอมกอตนะ ยังไงขอบคุณมาก ๆ เลยที่ request มานะคะ ก็หนังเรื่องนี้นะ เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนของทางฝั่งฝรั่งเศสเขานะคะ จุดนี้ก็น่าสนใจดีนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เราก็จะคุ้นเคยกับ comic ของฝั่งอเมริกานะคะ ก็ต้องมาดูกันว่าแบบ comic ของฝั่งทางฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นยังไงนะ แล้วพี่ออมสนใจหนังเรื่องนี้นะคะ ก็เพราะว่าผู้กำกับคนนี้พี่ออมค่อนข้างจะเป็นแฟนเขาอยู่พอสมควรนะคะ เขาเคยกำกับหนังที่ชื่อว่า The Professional ซึ่งเรื่องนั้นก็ได้นาตาลีพอร์ตแมนนะคะ สมัยเด็กๆอยู่เลยยังเล่นแล้วก็เล่นดีมากนะคะ เรื่องต่อมาที่พี่ออมชอบก็คือ The Fifth Element นะ เรื่องนั้นบรูซวิลลิสกับมิล่าที่เขาตอนนี้กลายมาเป็นอลิสนะคะใน Resident Evil เรื่องนั้นก็สนุกมากนะคะ และต่อมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็ลูซี่สกาโจนั่นเองนะคะ ก็ประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรนะ จริงๆเขาก็มีผลงานอื่นๆอีกอย่างพวกนิกิต้านี่ก็พี่ออมก็ชอบนะคะ พี่ออมค่อนข้างจะเป็นแฟนผู้กำกับ เพราะฉะนั้นพี่ออมค่อนข้างจะสนใจหนังเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะ แล้วก็ตัวอย่างใหม่มันเพิ่งออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันว่ามันมีอะไรบ้าง ขอเปิด full screen ก่อนนะคะ โอเค สีสดใสมากอะ
This mission is a simple in and out. Agent Valerian, you'll be running solo.
I only work with my partner.
Hi.
We're a team. Let's go.
อืม
You're running nearly 20 minutes late.
Yeah, well, time flies when you're having fun.
Welcome to Alpha. The city of a thousand planets, where for hundreds of years, every species has shared their knowledge and their intelligence with each other. It's paradise.
ว้าว เหมือนนกยูงเลยอะ
After centuries of peace and prosperity, an unknown force wants to destroy all we have created.
Agents Valerian and Laureline, you have less than 10 hours to find the threat and eliminate it.
Let's get to work.
ดู world building ดีนะ แบบการสร้างโลกของเขา
The whole universe is after us.
We need the two of you to be the guardians of our future.
Are you sure you know what you're doing?
Valerian, trust me.
How much time left?
Our destiny
ริฮาน่า
is in your hands.
I taught him how to do that.
20กรกฎานะคะ จะฉายหนังเรื่องนี้ ก็ดูโอเคนะ เรื่องสีสันเรื่องเอเลี่ยน ค่อนข้างจะเห็นเอเลี่ยนค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ ก็อันนี้ก็เข้าใจแล้วว่าทำไม ลุคเบซองผู้กำกับเนี่ยรอเวลานานนะกว่าจะมาทำ เพราะจริงๆเขาผู้กำกับนะคะบอกว่าเขาอยากจะทำหนังเรื่องนี้มานานแล้วแหละ แต่ว่าเทคโนโลยีในตอนนั้นนะคะ มันยังไม่พร้อมนะ เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ย มันจะมีเอเลี่ยนมากกว่ามนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรอให้แบบเทคโนโลยีมันแบบทันสมัยพอที่จะสร้างนะ และเท่าที่ดูนะคะ ก็ เอเลี่ยนดูดีหลายตัวเลยนะ ตัวที่พี่ออมชอบก็มีตัวนกยูงนะคะ แล้วก็ตัวที่แบบเป็นตัวใสๆอ่ะ แต่ว่ามันมีรายละเอียดของตัวเอเลี่ยนนะคะ มันจะมีตัวหนึ่งตัวเล็กๆ ชื่อว่า Converter นะ ตัวนี้เขาบอกว่าตัวเล็กแต่ความสามารถใหญ่เกินตัว สามารถกินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ย กลืนเข้าไปแล้วเนี่ย สามารถเหมือนกับทำก๊อปปี้ออกมาได้แบบมหาศาลนะคะ อันนี้ก็ต้อง น่าสนใจว่าในหนังการก๊อปปี้ออกมามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็หวังว่า CG จะเนียนนะ แต่เท่าที่ดูในตัวอย่างนี้โอเคอยู่เลยนะคะ แล้วก็มีตัวเอเลี่ยนที่เราเห็นอีกนะ ก็คือคอตานดาฮุกนะคะ ตัวนี้ก็เป็น สายพันธุ์สปีชีส์แรกที่มาติดต่อกับมนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์แรก อันนี้ก็มีหลายตัวเลยเอเลี่ยน คิดว่าถ้ามีตัวอย่างต่อไป แต่พี่ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวอย่างต่อไปอีกหรือเปล่านะ เราอาจจะได้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพล็อตเรื่องมันก็ยังไม่บอกเท่าไหร่นะ บอกว่า Valerian กับทีมนะคะ ก็จะต้องไปปราบภัยให้ได้ภายในกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่รู้สึกว่า แต่เราก็ยังไม่รู้ไงว่ามันคือตัวอะไรแล้วก็หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้พี่ออมคิดว่าเขาคงเก็บให้เราไปดูในหนังกันเอาเองนะ อาจจะไม่อยากจะเปิดเผยอะไรมากนะคะ แต่ว่าโดยรวมคิดว่าตัวอย่างนี้ค่อนข้างจะดูดีนะ เรื่องสีแล้วก็ริฮาน่าด้วยนะ จริงๆริฮาน่าเขาก็มีผลงานการแสดงมาแล้วนะคะ อย่างใน Battleship นะ เป็นหนัง หรือว่าซีรีส์ที่พี่ออมเพิ่งดูมาไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเองก็คือ Bates Motel นะคะ เธอก็แสดงใช้ได้เหมือนกัน ก็ต้องมาดูกันว่าผลงานการแสดงในหนังเรื่องนี้ของเธอจะเป็นยังไงด้วยนะ พี่ออมไม่ค่อยกังวลอะไรเท่าไหร่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะคะ รู้สึกว่าแต่ว่าเป็นห่วงพระเอกกับนางเอกนะ เพราะว่าถึงแม้พี่ออมจะชอบทั้งคู่มากนะคะ แดนเดอฮานคนนี้เขาเล่นเรื่องที่พี่ออมดูล่าสุดก็คือชีพอมตะนะ หรือว่า A Cure for Wellness เขาแสดงดีอยู่พอสมควร แต่เรายังไม่ connect กับตัวละครเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่วนคาร่าเองเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ connect กับเธอเท่าไหร่จากหนังที่เธอเล่นนะคะ เป็นหนังวัยรุ่น แล้วก็หนัง Suicide Squad ด้วย ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าบทนะคะ หรือว่าการแสดง แต่เท่าที่ดูตัวอย่างนี่รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรขัดใจนะ ต้องไปลุ้นกันในหนังนะคะ ว่าจะเป็นยังไง พี่อมก็เอาใจช่วยนะ ทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกเลย เพราะว่าเป็นแฟนของทั้งสองคนนะคะ ก็สำหรับคนที่ดูแล้วคิดยังไงกับตัวอย่างนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะคะ ชอบนางเอกไหม ชอบพระเอกไหม หรือว่าชอบเอเลี่ยนตัวไหนนะคะ อย่างพี่ออมเนี่ย พี่ออมชอบตัวที่แบบ converter แต่อยากเห็นแล้วแหละว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะ ก็ต้องคอยไปดูกันค่ะ โอเค ยังไงพี่ออมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ request ตัวอย่างมาด้วยนะ ก็สำหรับคนที่อยากจะ request อะไรนะคะ ก็สามารถ request กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ แล้วถ้าอยากจะติดต่อพี่ออมนอกเหนือจาก YouTube ใน Facebook นะคะ รายละเอียดก็อยู่ในกล่องคำบรรยายด้านล่างเลย โอเค คลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ บาย